ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก้อนหัวใจแหลกลาญ ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ไปเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก คนแพ้ภาษาอังกฤษคือ loser loser ส่วนคนชนะเรียกว่า winner winner ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน คนฮัก หรือคนรัก ภาษาอังกฤษคือ lover lover คนรัก เป็นได้ก็แค่ในฝัน I can be your lover only in the dream. Only in the dream ได้แค่ในฝันค่ะ จบแล้วอวสานก้อนหัวใจแหลกลาญ อวสานภาษาอังกฤษคือ It's ended. It's ended. อวสานจบแล้ว ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว รักข้างเดียวภาษาอังกฤษคือ one sided love. One sided love. อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ อยู่เฉยๆก็ดันหาเรื่องนะคะ คำว่าหาเรื่องใส่ตัวภาษาอังกฤษคือ look for trouble. Look for trouble. Trouble แปลว่าปัญหาค่ะ Look for trouble แปลว่าไปหาเรื่องใส่ตัว หรือใช้คำว่า ask for trouble. Ask for trouble หาเรื่องค่ะ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่แลบ่เหลียวหรือว่าไม่สนใจนะคะ ภาษาอังกฤษคือ don't care. Don't care. ไม่สนใจ ไม่เหลียวแลค่ะ บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว บ่ต้องโทษไผ ไม่ต้องโทษใคร ภาษาอังกฤษคือ Don't blame others. Don't blame others. Others เติม s เสมอนะคะ แปลว่าคนอื่นค่ะ Blame แปลว่าโทษ Don't แปลว่าไม่ Don't blame others. อย่าโทษคนอื่น ไม่ต้องโทษใครค่ะ หรือใช้คำว่า Never blame other. Never blame others. ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ จื่อบ่แปลว่าเข็ดไหมนะคะ ภาษาอังกฤษคือ Are you scared? Are you scared? คุณเข็ดหรือยังค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย